สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ วันนี้แหม่มพาคุณผู้ชมมาเที่ยวตลาดโพธารามนะคะ เรามาดูก่อนว่าเขาขายอะไรกันบ้าง โอ้พี่นัทมีสาหร่าย มีเห็ดเข็ม มีเห็ดออรินจิ ของกินเยอะมากๆเลยนะคะ สเต็กแม่ชอบนะ
สเต็กแม่ชอบ
เอาสเต็กไปให้แม่ดิ
เดินเดินไปถึงนู่นก่อนนะ
เอาไปชมก่อนโอเค เดี๋ยวเราไปชมก่อนนะคะขนมปังนี่ไงมีเฟรนช์ฟรายขนมปังจะได้กินกับย่าด้วย
ปลากุ้งแม่สเต็ก
ของกินเยอะมากนะคะคุณผู้ชม ของกินเยอะมากๆเลยสำหรับตลาดโพธารามนะคะ อยู่ใกล้กับหาดทรายเหรอ น้องผลเขาเรียกหาดทรายโพธาราม
อันนี้เป็นริมเขื่อน
อ๋อ ริมเขื่อน ข้าวก็มีกับข้าวเยอะมากๆเลย โอ้ อันนี้ก็น่ากิน ยำประเภทยำต่างๆนะคะเนี่ย ประเภทยำต่างๆ กุ้งทอด ข้าวโพดทอด
ไอ้นั่นนะทอดไอ้หัวปีอ่ะ
หัวปลี อ๋อ ปลาซิว ปลาซิวทอด เขาเรียกปลาซิวหรือเปล่า ที่นี่เขาน่าจะเรียกแบบปลาเล็กปลาน้อย ปลาหมึกก็มีนะคะ ปลาหมึกย่าง พี่นัทเขาบอกว่าเขาจะไปซื้อสเต็กนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อสเต็กให้คุณแม่ของพี่นัทก่อนนะคะคุณผู้ชม
ครับ
พี่นัทกินอะไรคะ
สั่งสเต็กหมูให้แม่แล้ว
สั่งสเต็กหมูให้แม่ ฝนกินอะไร เดี๋ยวเรามารับไหมไปเดินทางนู้นก่อน สั่งหรือยังคะ
เดี๋ยวมาเอา
ค่ะ เอาแบบสุก ใช่ เอาแบบสุกดีๆนะพี่นัท โอเคปะ ฝั่งด้านขวามือเนี่ยเขาก็จะขายเสื้อผ้าด้วยนะคะ แต่ว่าด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นของทานนะคะ มีเห็ดทอดนะคะ สาหร่ายทอด แล้วก็จะเป็นไมโลนะคะ ไมโลเย็นนะคะ พี่นัทเอาอะไร ขนมปังอยากกินแล้วมั้ง ซูชิก็มีนะคะ ขนมปังกินอะไรดี เอาตังมาเปล่า ไม่จ่ายให้นะ <laughs> เอาตังมาไหม <laughs> แหม่มก็ไม่มีนะ
ไม่ได้เอามา
<laughs> แล้วจ่ายอะไร <laughs>
โอ้ยนะ โอ้ย
เดี๋ยวเราจะไปซื้อกุ้งด้วยนะคะ ก็จะมีกุ้งย่างอยู่ตรงด้านโน้นซื้อให้พ่อพี่นัทแต่ว่าตอนนี้เราเอาพี่นัทจ่ายไปก่อนเลยนะคะ29โอเคไหมเอาไป30ไมโลเย็น29พี่นัทไม่เอาปั่นเหรอเอาปั่นหรือไม่ปั่นเอาไม่ปั่น
กินเปล่า กินกิน
น้องขนมปังอยากกินอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม ขนมปังเนี่ยเขาจะชอบของปั่นมากๆเลย
จริงจัง
ร้านนี้เขาก็จะเป็นร้านซูชินะคะ ฟินทุกคำ ชิ้นละ10 บาท บาร์บีคิวนะคะ บาร์บีคิวก็น่าทานเหมือนกันนะคะ ครัวซองเกาหลี ผลไม้จะอยู่ด้านนี้นะคะ แล้วก็จะมีหอยแมลงภู่ค่ะ มีกุ้งนะคะ มีกุ้งย่าง โอ้ตัวใหญ่มาก กุ้งเผา กุ้งอบก็มี กุ้งเผาก็มี เอาแล้วทำไมพี่นัทยังไม่มา
10แถม1ครับชามละ10 บาทครับพี่จิ้มใส่กล่องด้านหน้าเลือกได้นะครับ
อะไรไหมอร่อยปะ
เลือกได้นะครับพี่อันกลางได้6ได้7ครับผมกล่องใหญ่ได้10ฟรี1ครับ
ฮะ พูดว่าอะไรคะ เอาอีกเหรอ
ให้ป้าแหม่มกินด้วย
ไม่กินเลยให้น้องกินไปเลย ป้าแหม่มอยากกิน ป้าแหม่มอยากกินอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวป้าแหม่มจะไปสั่งใหม่ อ่ะพี่นัทเราไปดูย่าอ๋อผลซื้อเป็นซูชิเหรอ ตลาดคนเยอะมากนะคะคุณผู้ชมตอนนี้
หมดแล้วให้มันถือไว้
ให้ถือเล่นไปเลยป้าแหม่มไม่แย่งหรอกเอาไปเลยตามสบาย อร่อยอร่อยของแท้ ป้าแหม่มกินด้วยได้ไหม ได้ไหม กินด้วยได้ปะ หืม
คือเลือกได้นะครับพี่ กล่องนี้80 บาทวาซาบิรับด้วยไหมครับ เดี๋ยวเดินย้อนไปตรงนี้ สแกนด้านหน้าได้นะครับ ข้าว
พี่นัทเดี๋ยวเราต้องไปนั่งกินแล้วนะ เดี๋ยวมันค่ำก่อนถูกไหมนี่ไงกุ้งเอาตรงไหนล่ะ
ไปเอานี่
ไมโลปะ เอาไปเอาสเต็ก
กุ้งร้านน้ำจิ้มสิครับ
เดินไม่ถนัดเลยเจ็บว่ะนิ้วดีคอ เจ็บนิ้ว เดินช้าๆเดี๋ยวมันบวม ใครไปซื้ออะไรโยกิ สติ๊ก
สเต็กหมู สเต็กเนื้อ สเต็กไก่ เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟราย29 บาท น้าเอาอะไรอ่ะ
รอแป๊บรอแป๊บก่อนรอเขาก่อนแป๊บนึง
อะไรคะ ขนมปังอยากกินไอ้นี่เหรอขนมปัง ขนมปังอยากกินนี่เหรอ นี่เหรอ
ชุดที่ผมสั่ง
ใช่ไหมเฟรนช์ฟรายเหรอ
มีเฟรนช์ฟรายอยู่แล้วใช่ไหมครับ มันมีเฟรนช์ฟราย
จะเพิ่มเฟรนช์ฟรายก็ได้นะคะ29 บาท เออ ถ้าจะเพิ่มเฟรนช์ฟรายก็เพิ่ม29 บาทได้ ไหนขนมปังกินเฟรนช์ฟรายนี่เหรอคะ เอาไหม เอาเปล่า โอเค
หัวเราะเหมือน อร่อย จัดให้
กินน้ำ
ตอนนี้เรากำลังรอสเต็กของคุณแม่พี่นัทอยู่นะคะ มีปลาแซลมอนด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวโดนกระทะเขา
เดินเตานะคะ ร้อนนะคะ ไปหาเอาฝนไหม
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวผมจะล่าใจ
ป้าแมวขอกินน้ำได้ไหม โอ้ยหมดละ ฮะ อะไรนะ ไม่กินหรอก น้ำแห้งขนาดนั้นไม่กินหรอก ขนมปังกินเป็นคนเดียวเหอะ ไหน ไปตามไหน ไปตามไหน เออ ไปตามเอาฝนหน่อย บอกว่าเสร็จหรือยัง เดี๋ยวไปเอาน้องขนมมังปังมาก่อนนะคะคุณผู้ชม เพราะว่า มาขนมปังไป ไปอยู่กับลุงนัทดีกว่าค่ะ ไป อยู่กับลุงนัทดีกว่าเนาะ ไป ขออนุญาตนะคะ ไปทางนี้ค่ะ ไปหาลุงค่ะ ไปหาลุงค่ะ ไปเลย โอเค ไปหาลุงเดินไป เดินไปเลย เดินไปเลย
เอาแล้ว
ขนมปังอย่าไปอยู่ใกล้เตา เจอกันคลิปหน้าค่ะ